วัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาถามไพ่กันนะคะว่า เขาคนนั้นคิดถึงเราหรือเปล่า โดยจะมีให้เลือกทั้งหมดอยู่ 3 จี้ด้วยกันนะคะนี่คือจี้ที่ 1 จี้นกฮูก จี้ที่ 2 จี้แมงป่อง จี้ที่ 3 จี้ปลาโลมา ก็ถ้าเลือกกันได้แล้วก็รับชมต่อไปกันเลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 จากไพ่นะคะเขาบอกว่า ไม่ค่ะเขาไม่ได้คิดถึงเราเลยนะคะ มีแต่เราคนเดียวที่คิดถึงเขา เขาไม่ได้คิดถึงเราเลย ในความรู้สึกเขาไม่มีเราอยู่ข้างในภายในเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2หรือน้องแมงป่องนะคะ จากไพ่แล้วเขาบอกว่าคิดถึงค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เขาไม่ค่อยมีเวลานะคะ หรือยุ่งเรื่องงานหรือยุ่งเรื่องอะไรก็ตามแต่ทำให้เขาไม่มีเวลาที่จะมาคุยกับคุณ และเขาไม่มีอิสระในการมาคุยกับคุณในตอนนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขาก็ตามที่เขาว่างนะคะ เขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆมาให้คุณก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูดหรือว่าสิ่งของ ในกรณีของคนที่เป็นแฟนกันก็อาจจะเป็นสิ่งของนะคะ ก็ ต่อไปเป็นกองที่3เลยเนาะนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่3ถ้าตามไพ่แล้วก็ คิดว่า ในความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ยังอยู่ในลำดับขั้นตอนอาจจะเป็นขั้นแรกอย่างเช่นขั้นที่ยังเป็นแค่คนคุย อะไรประมาณนี้ ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกว่า หนทางมันช่างยาวไกลเหลือเกิน และเผลอๆบางทีแล้วเขาอาจจะไม่ใช่คู่ของคุณก็ได้ แต่คุณก็มีความกระตือรือร้นในการที่จะคุยกับเขานะ ในการชวนเขาคุย แต่เขาจะคิดถึงคุณนั้นไหม คิดว่า นิดนึง คิดถึงแค่ประมาณ 10% 20% ไม่เกิน 50% จะประมาณนี้ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้ค่ะ ชอบยังไงก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ อยากรู้อะไรก็ถามได้เลยนะ ไว้จะทำเรื่องครั้งต่อไปให้ ขอบคุณมากเลยค่ะ